I can move like a ninja. I could play a cool like a winter. <laughs>

ว่าคันหลังยังไม่ได้บอกว่ารถมาหลังเออเอ็งอ <click> ินทขับรถยังไงโอ๊ยแล้วลูกขี่รถไม่โอ้ยขับยังไงแล้วไอ้นี่ก็บอกว่าคันหลังคันหลังจะไมไม่บอกโแล้วว่าคันหลังคันหลังโอ้หลังต้องบอกว่ารถคันหลังยังบอกคันหลังเฉยๆใช่บอกเขาว่ารถคันหลังคันหลังไรถมีรถเสียหายไปโอ้รถแตกเลยรถแตกตกคันเลยใช่ตอนนี้ต้องไปรบกวนรถกัน รถรถลุรถเลยนเถอยเอยโอนโอ้โหรถรถพม่รถันหลนหล้งรถจังเยอะไม่มองเลยเลยขี่ช้าขี่ช้าก็เอ็งชองีช้าสิเบรกไม่ทันชนตุ้โอ้ขามาหัวสั้นมาเลยมีใครจะซ่อมรถคุยกันที่โรงพักตายเองนั่นแหละผิดเองผิดไปไปคุยกันที่โรงพัก